สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้นะครับใครที่มีธนบัตรรุ่นนี้อยู่ในมือนะครับนี่ฮะ ธนบัตรรุ่นนี้ครับที่เป็นนะครับด้านหลังนั้นเป็นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแบบนี้ครับ เป็นใบ50บาทนะครับใบ50บาทนะฮะใครที่มีรุ่นนี้นะครับลองสังเกตสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าธนบัตรรุ่นนี้นะครับเป็นธนบัตรรุ่นเก่าๆเลยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งธนบัตรนะครับที่นะครับนักสะสมเนี่ย นะครับเขาเก็บสะสมกันนะครับหลายคนคงเก็บไว้เป็นปึกๆนะครับแต่วันนี้นะครับผมจะมาประกาศรับซื้อนะครับใบหนึ่งเนี่ยให้ราคาตั้งแต่ราคา 1,000 บาทไปจนถึง 2,000 บาทขึ้นอยู่ว่าธนบัตรของคุณจะเป็นเลขอะไรหรือว่านะครับในเรื่องของนะครับความสวยของธนบัตรนะครับในการประเมินราคานะครับธนบัตรรุ่นนี้นะครับลองสังเกตดูดีๆนะครับจะมีบางใบเนี่ยนะครับสามารถที่จะขายได้ในราคาที่สูงแต่บางใบนั้นก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับยืนยันว่าเราซื้อเป็นบางใบอย่างเช่นใบนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีใบนี้ อยู่ในมือนะครับลองดูดีๆนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยนะฮะให้ลองสังเกตดูนะครับขอให้เป็นแรกๆเนี่ยให้เป็น รูปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก่อนแบบนี้นะครับ ให้เป็นรูปแบบนี้ก่อนนะครับแบงค์50รุ่นนี้นะครับโพลิเมอร์พลาสติกนะครับ นี่ฮะขอให้เป็นรุ่นนี้ก่อนนะครับให้มีภาพตรงนี้แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยนะฮะด้านหน้าเนี่ยให้คุณธนบัตรของคุณเป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ นี่ฮะ ถ้าลองสังเกตดูธนบัตรของคุณนะครับถ้าสมมติว่าเป็นรูปลักษณ์แบบนี้มีราคาเลย คือนะครับจะไม่มีในเรื่องของตัวหนังสือนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ไม่มีตัวหนังสือแล้วก็นะครับถ้าท่านสังเกตดีๆก็จะไม่มีในเรื่องของภาพพระบรมสายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่9ด้วยครับ นี่ฮะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับมีราคาเพื่อนๆครับธนบัตรแบบนี้มีแบบเป็นลอกด้วยนะ ถ้าลอกเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ถ้าลอกตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าลอกตรงนี้เนี่ยจะไม่มีจะมีในเรื่องของตัวหนังสือติดอยู่ ถ้าเป็นธนบัตรที่ลอกนะครับ ต้องเข้าใจว่ามีแบบลอกด้วยนะเพราะบางครั้งเนี่ยไปโดนความร้อนหรือว่าไปโดนน้ำยาอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับภาพพระบรมสายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านเนี่ยอาจจะหายไปเพราะนั้นให้เพื่อนสังเกตดูที่ตัวหนังสือนี้ด้วยนะครับนี่ฮะจริงๆจะมีเขียนบอกตรงนี้ว่า อะไรนะฮะรัฐบาลไทยใช่ไหมครับใบนี้ไม่ได้ลอกนะฮะแต่เป็นปั๊มไม่ติดเลยนะครับนี่ฮะสังเกตดูถ้าของแท้จะเป็นอย่างนี้นะถ้าของแท้เนี่ยจะไม่มีเรียกว่าไม่มีตัวหนังสือกำกับอยู่ แบบนี้ของแท้ นะครับถ้าเกิดว่ามีตัวหนังสือกำกับอยู่แต่ว่าภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านหายไปเนี่ยต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นของจริงหรือเปล่าถ้าของจริงนะฮะที่เกิดขึ้นจากการผลิตเนี่ยจะไม่ติดทั้งสองเลยสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับใครที่มีรุ่นนี้นะฮะลองดูดีๆนะครับลองดูดีๆนะพลิกหลังกลับมาเป็นแบบนี้เนี่ย นะครับมีราคารับซื้อจากเรานะครับแล้วก็ในส่วนของธนบัตรเก่าๆนะครับธนบัตรเก่าๆแบบนี้เราก็ยังรับอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนมีนะครับบางคนก็มีเป็นปึกเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูนิดนึง นี่ครับอย่างเช่นอย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็ซื้อให้นะครับที่เป็นเลขแดงนะครับนะฮะแบบนี้1บาทเลขแดงแต่ถ้าเป็น5บาทเนี่ยราคาจะสูงเลยนะครับถ้าเป็น5บาทแล้วก็เป็นลายเซ็นนี้นะครับลายเซ็นนี้นะฮะ ลายเซ็นตรงนี้นะครับเป็นของคุณวิวัฒน์แล้วก็คุณเล้งเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็น5บาทเนี่ยจะซื้อในราคาที่สูงเลยนะครับใบนี้นะครับที่เป็นเลขแดงนะลองสังเกตดูนะครับส่วนเลขดำเนี่ยจะถูกกว่าอย่างนี้ก็ซื้อให้อยู่นะครับซื้อให้อยู่นะครับเพื่อนๆมีก็นำมาขายได้อย่างนี้นะครับ ธนบัตรแบบนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นธนบัตร โทมัสนะครับเป็นรุ่นเก่านะครับแล้วก็ในส่วนของแบงค์ที่เป็นแบงค์50สตางค์แบบนี้เราก็ซื้อให้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าท่านมีก็นำมาขายให้เราได้นะครับยินดีรับซื้อนะ ฮะในเรื่องของธนบัตรนะครับแล้วก็ในเรื่องของนะครับเหรียญเนี่ยนะครับที่เรารับซื้อนะครับเฉพาะปีพศนะครับเพื่อนๆให้จำเอานะครับ ปีที่เรารับซื้อนะครับแบบง่ายๆเลยไม่ต้องมีอะไรพิเศษเนี่ย นะครับถ้าเป็นเหรียญ10บาทเนี่ยนะครับเป็นปี 2533 2531 แล้วก็ 2541 นะครับในส่วนของเหรียญ5บาทเนี่ยนะครับเป็นปี 2540 แล้วก็ 2546 นะครับเหรียญในเรื่องของเหรียญนะฮะที่เป็น50สตางค์คือปี 2530 แล้วก็ 2534 เหรียญ25สตางค์ที่เรารับซื้อคือ 2530 2544 2542 นะครับ5152 นะครับที่เป็นพระเศียรเล็กและก็เนื้อทองเหลืองนะฮะ25สตางค์นะครับในส่วนของเหรียญครุฑ1บาทแล้วก็เหรียญ1บาทตราแผ่นดินปี 2505 นั้นเรารับแบบไม่อั้นนะครับขอให้เพื่อนๆมีเยอะๆหน่อยก็แล้วกันนะครับถ้าใครมีก็ติดต่อมาที่นี่ได้เลยครับนี่เป็นช่องทางติดต่อ Siam Channel นะครับมีด้วยกันทั้งหมดทั้ง4ช่องทางเลยนะครับดูให้ละเอียดแล้วก็ดูให้ดีๆนะครับว่าแต่ละคลิปที่ปล่อยไปนั้นเป็นรูปลักษณ์แบบไหนของธนบัตรและก็เหรียญนั่นเองแล้วก็นำมาประเมินราคาได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง Siam Channel ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ